ตั้งนายกอบจที่จังหวัดราชบุรีผ่านไปคราวนี้โฟกัสไปที่พิษณุโลก
ค่ะ
เลือกตั้งซ่อมสส แต่ในโลกโซเชียลเนี่ยมีการแสดงความเห็นกันโอ้โหอึกกระทึกทั้งสองด้าน ฝั่งหนึ่งนะก็ไปเอาคลิปนะที่พรรค พรรคส้มอ่ะ มั่นอกมั่นใจไงว่ากระแสดีต้องชนะพอแพ้ก็
ค่ะ
เจ็บแค้นบ่อยหลายหลายเที่ยวนะ
ค่ะ
มันมีคลิปคลิปนี้ครับที่แชร์กันในโลกโซเชียล นะหลายคนเนี่ยสงสัยว่าเฮ้ยมันคลิปจริงหรือเปล่าหรือมีการตัดเสียงเด็กเข้าไป นะเพราะปรากฏว่าคุณเจี๊ยบเนี่ยให้เด็กร้องเพลงแล้วเด็กดันร้องเพลงเชียร์ลุงตู่ไง อันนี้เป็นคลิปเก่านะเขามาทำเป็นคลิปตลกเจี๊ยบใจสลายเด็กไม่เอาส้ม มีคนเนี่ยถามเขาว่าเป็นคลิปตัดต่อหรือเปล่า ผมไปตรวจสอบแล้วครับของจริงฮะ
อ๋อ ไม่ได้ตัดต่อ
นี่เป็นเหตุการณ์จริงนะเป็นเหตุการณ์ที่ เด็ก เด็กๆที่อำเภอจะนะ
อ๋อ ที่สงขลาค่ะ
จังหวัดสงขลา นะ คุณเจี๊ยบเนี่ยก็พูดคุยกับเด็กแล้วปรากฏว่าเด็กร้องเพลง แล้วเขาร้องเพลงอะไรทีนี้อ่ะเดี๋ยวลองไปดูคลิปเหตุการณ์จริงนะฮะ
หนึ่งสองสาม
เห็นไหม
มีตลก <chuckles> ของแท
ของแท้ฮะของแท้
้
นะคือเด็กๆเนี่ยเขาก็บอกอยู่แล้ว
ค่ะ
นะ แล้วก็แก้เกี้ยวไปเหมือนกับไปเดินที่ราชบุรีไง
อ๋อ แม่ผมเลือกเบอร์สองครับ
ล้อเล่นหรือเปล่า
<chuckles> เขาเลือกจริง
แล้วพอแพ้จริงๆรับไม่ได้เป็นซะอย่างนั้นเพราะฉะนั้นคลิปที่เข้ามาทำล้อกันในโลกโซเชียลเจี๊ยบใจสลายเด็กไม่เอาส้ม
<chuckles> ค่ะ
นะอ่ะไปดูคลิป TikTok นั้นฮะอันเนี้ยคือคลิปของแท้ครับ
ค่ะ
เพียงแต่เขามาใส่ ดนตรีใส่ sound เข้าไป
ค่ะ
ก็เลยกลายมาเป็นคลิปนี้ฮะ
อ๋อ แล้วเขามาตัดต่อ
ป้าก็มีหัวใจ นะป้าก็มีหัวใจแต่ต้นฉบับนี่มีจริงคลิปนี้
เอ่อ เสียงก็เสียงจริง
นะแต่ว่าเป็นเหตุการณ์ตั้งแต่เมื่อปีที่แล้ว
ค่ะ ที่สงขลานะคะ
นะ ปีที่แล้วเดือนนี้แหละฮะปีที่แล้ว
อืม
นะอยากฟังอีกไหมอะ
<chuckles> เหมือนใจจะขาดหรือเปล่า <laughs> เออ
แล้วก็วันวันนี้ฮะ คนรักกำนันตุ้ยในพื้นที่จังหวัดราชบุรีครับ
ค่ะ
วันนี้ได้มีการไป ทำกิจกรรมที่ศาลเจ้าแม่ต้นกลาง
อืม
ทำพิธีจุดประทัดแก้บนนะ
ห้าพัน นัดเลยนะคะ จุดประทัดเลยแล้วก็นำแผ่นเสียงนะคะ ไปวางเอาไว้บนศาลเจ้านะคะ ก็เห็นบอกว่าเป็นการแก้บนค่ะ จุดแบบนี้เลย ก็เป็นการเป็นเขาเรียกว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลน่ะนะคะ
ครับ
หลังจากที่กำนันตุ้ยก็ชนะการเลือกตั้ง
โอ้โหคือตัวกำนันเนี่ยลงพื้นที่ขอบคุณประชาชนไปแล้วไง
ค่ะ
คือที่ต้องขอบคุณอย่างแรกคือเสียงประชาชนเนี่ยขอบคุณไปแล้ว
อืม
แต่อันนี้คือกองเชียร์บางส่วนที่เขาลุ้นไปกับกำนัน
เขาใช้ชื่อว่ากลุ่มคนรักกำนันตุ้ย
เนี่ยเขาไปบนไว้เขาเลยต้องไปแก้บน
เขาไปบนไว้ ใช่
นะ
ประทัดห้าพันนัดอะ
ส่วนกำนันตุ้ยฮะคุณวิวัฒน์นิติกาญจนาวันนี้เดินทางมาที่ท็อปนิวเลยนะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มาออกรายการคุณต้น
เรื่องนี้ต้องเคลียร์
นะ นี่ ก็ ออกรายการกับนักวิชาการ
ค่ะ อาจารย์ธนพร
อาจารย์จะอะไรนะ
อาจารย์ธนพร อาจารย์จ๊ะอะ
ก่อนหน้านี้อาจารย์นี่แหละบอกว่าโอ้งานนี้ สูสีนะเขาเบียดมาแล้วนะ เป็นไงขาดลอยเลย
ขาดลอยเลย
นะ คือต้องเรียกได้ว่าคือวันนี้ผมเจอกำนันตุ้ยนะกำนันตุ้ยท่านบอกว่า เอาชนะเพราะได้เพราะอะไรเพราะ การทำงานในพื้นที่ตลอดช่วงเวลาที่ผ่านมาไม่ใช่เฉพาะตอนเดินหาเสียงนี้ คนราชบุรีเนี่ยเขาดูกันยาวๆเขาไม่ได้ดูเฉพาะตอนหาเสียง
คือทำมาตลอด
แล้วท่านยืนยันว่าไม่มีการซื้อเสียงไอ้ประเภทถูกเอาไปปั่นโจมตี
สองร้อยอะไรเงี้ยนะ
สองร้อยอย่างเงี้ย
ไม่มี ไม่มี
ล่าสุดเห็นในโซเชียลเนี่ยเขามาปั่นกลับนะ
อ่า
บอกว่าคู่แข่งก็ห้าร้อย
ห้าร้อย
เขาเขาเขามาขิงกันกลับว่า
เฮ้ย
ห้าร้อยแพ้สองร้อย
แต่กำนันตุ้ยน่ารักแกบอกว่าไม่มีทั้งห้าร้อยสองร้อยนั่นแหละเออ
เออ เป็นประเด็นที่พยายามเอามาเบี่ยงไง
ค่ะ
นะ แต่ว่าชัยชนะในพื้นที่เนี่ยก็แน่นอนฮะ อันนี้ความเห็นผมนะ
ค่ะ
เสียงที่ไม่เอาส้มเนี่ยไม่แตกไง
อืม
เอาพูดกันตรงไปตรงมาไง
ใช่ ไม่ ไม่หั่นกันเอง
ถ้าเกิดว่าลองที่มีพรรคเพื่อไทยส่งพรรคอื่นส่งอย่างเงี้ยนะ
ค่ะ
เสียงก็จะแตก
ใช่
ก็จะมีโอกาสแพ้เหมือนกัน
อืม อืม
นะ เพราะฉะนั้นสถานการณ์การเลือกตั้งสสมันต่างจากการเลือกตั้งนายกอบจ
ค่ะ
นายกอบจนี่แน่นอนอย่างที่กำนันตุ้ยบอกทำงานมาหลายปีไง มันไม่ใช่ว่าใครไประดมกันมาแล้วก็มาปั่นวาทกรรมกันนะด่าว่าที่นี่ไม่ดีอย่างนั้นที่นั่นไม่ดีอย่างนี้นะแล้วเลือกพวกผมสิทั้งๆที่ตัวเองไม่มีผลงานอะไรมาเลยอ่ะ
แล้วปั่นกระแสยากด้วย
คนราชบุรีเขาก็คิดเป็นไง
ค่ะ
แล้วยิ่งเป็นพรรคที่ถูกดำเนินการก่อนหน้านี้สสล้มล้างการปกครองอ่ะ
อืม
ราชบุรีไง นะคนราชบุรีราชบุรียังไม่แตก ไม่เหมือนที่คุณพิธาบอก แตกแล้ว
<laughs> ใช่
อะไรแตก
ราชบุรีอะส้มแตกแล้วส้มแตก
หน้าแตก หน้าแตก นะนี่วันนี้ฮะมาออกรายการที่ Top News นะ
ค่ะ
ส่วนการเลือกตั้งซ่อมที่พิษณุโลกครับก็ใช้กลยุทธ์เดิมนะ จากราชบุรีไปพิษณุโลกต่อแล้วครับ ยังกับรถหนังขายยานะฮะคุณพิธา
คุณพิธาค่ะ
นะ
ที่
วันนี้ไปโผล่ฮะใน Facebook ของคุณโฟก
มาช่วยคุณ
นะผู้สมัครสส
ของพรรคประชาชน
พรรคส้ม
ค่ะ
เนี่ยไปช่วยหาเสียงนะฮะ
จากอดีตพรรค
ขอให้เชื่อมั่นในตัวโฟก
นะครับถูกยุบไป
ยิ่งรู้จักยิ่งรักโฟก
ทำให้สส่
นั่นแน
เขตหนึ่งอันเป็นอันเป็นที่รักของประชาชนก็คือหมออ๋องนะครับถูกตัดสิทธิ์ไปก็เลยต้องมีการเลือกตั้งซ่อมกันวันที่ สิบห้า กันยายนนี้นะครับ สิบห้า กันยายนนี้คุณโฟกจับมาก็ได้เบอร์หนึ่งนะครับวันนี้ผมก็เลยอยากจะแนะนำคุณโฟกสักเล็กน้อยครับว่า ในอดีตที่ผ่านมาเนี่ยทุกครั้งที่ผมมาทำงานกับหมออ๋องที่พิษณุโลกเนี่ย่
นี
ก็จะมี
คือตอนนี้คุณพิธากำลังใช้วิธีเอาตัวเองมาการันตีให้
ช่วยดูแล
ค่ะ
เออเอาตัวเองมาการันตีให้คือมั่นใจว่าตัวเองเนี่ยมีเครดิตพอ
ยิ่งรู้จักยิ่งรัก เอาอีกแล้วเหรอ
ที่จะมาการันตี นะแต่ว่าสนามนี้นะก็ต่างจากราชบุรีนะเพราะสนามนี้เขาเป็นแชมป์เก่านะ
อ่ะใช่ พื้นที่เดิมหมออ๋อง
อันนี้มองการเมืองตามความเป็นจริงนะ
อืมอืม
นะ ส่วนคู่แข่งบูจะเด็ดจันทราครับ อันนี้ผู้สมัครจากพรรคเพื่อไทย
ค่ะ
นะนี่บูจะเด็ดจันทราวันนี้โพสต์เฟซบุ๊กบ้าง
ไม่มีความสำเร็จใดสร้างเสร็จได้ในวันเดียวนะคะ แล้วก็ลงภาพคู่กับประชาชนขอบคุณทุกกำลังใจและรอยยิ้ม
อืม
จากพี่น้องชาวพิษณุโลกที่ทำให้บู๊จะเด็ด มีแรงสู้ในทุกๆวัน ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
คือลงชื่อกับประชาลงถ่ายภาพคู่กับประชาชนนะ
ค่ะ
และนี่คลิปใน TikTok นะฮะใน Facebook นะก็เน้นย้ำเรื่องการทำงานในพื้นที่เพราะว่านี่คือสสแล้วทีนี้เป็นการเมืองระดับชาติฮะบทบาทหน้าที่ก็คือไปทำงานในสภาใหญ่
ใช่ ก็ดูเป็นคนรุ่นใหม่นะคะ
นะ คือสองอย่างนะคุณมิว
อืม
คุณมิวพูดขึ้นมาอย่างเงี้ย คำว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยมันถูกไฮแจ็คไปโดยพรรคส้มอะ
อืมอืม
ทั้งทั้งที่พรรคอื่นเขามีคนรุ่นใหม่นึกออกไหม
ใช่
แล้วเจ๋งกว่าด้วยอ่ะผมกล้าพูดเลย
เอ่อ ความรู้ความสามารถเยอะ
ไปดูดีกรีสิแล้วผลงานด้วยบางคนอะ
ค่ะ
ในขณะที่พรรคส้มเป็นคนรุ่นใหม่แต่บริหารธุรกิจอะไรสำเร็จบ้าง
ก็ไม่มีนะ
ถ้าไม่ได้คาบช้อนเงินช้อนทองมาเกิดนะเหมือนบางคนนะ
อืม
เอาแล้วอีกคำหนึ่งคือคำว่าประชาชน
ค่ะ
ถึงขนาดเอาไปตั้งเป็นชื่อพรรคตัวเองอะ
โดนไฮแจ็คไปเหมือนกัน
พรรคอื่นเขาก็เป็นประชาชนหมด อันนี้โดนไฮแจ็คไปหมดเรียบร้อยครับสองคำนี้
มาร่วมสนับสนุน Top News นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้ เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับ ขอบคุณครับ